สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทร์ทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเคยมีอาการ Burnout หรือว่าอาการหมดไฟ เบื่อหน่ายที่จะทำสิ่งต่างๆกันไหมคะ วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคดีๆ มากำจัดอาการเหล่านี้ให้หายไปมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว อาการ Burnout หรือหมดไฟเกิดจากความเครียดเรื้อรังที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีผลด้านร่างกาย เหนื่อยง่ายอ่อนล้าปวดเมื่อยด้านจิตใจ หมดหวังขาดแรงจูงใจ ซึ่งหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยเราได้ดีนั่นก็คือการออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะต้องท่องเที่ยวอย่างไรให้ได้ผลดีล่ะคะ อ๋อ ลองทำตามเทคนิคนี้ดูค่ะ วางแผนก่อนการเดินทางให้รอบคอบ ตรวจสอบสิ่งต่างๆที่จะต้องทำ มันหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเอง กล้าที่จะเดินเข้าไปหาคนอื่น ปรับตัวในสังคมใหม่ๆ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ ใจกว้างกับผู้คนที่เราพบเจอเสมอ และแน่นอนอย่าลืมสร้าง connection ใหม่ๆด้วยนะคะ พักผ่อนให้เต็มที่ ชาร์จพลังที่เสียไปจากการทำงาน เริ่มจัดสรรเวลาและออกเดินทางเพื่อจุดไฟในตัวเอง สร้างพลังมุมมองและแรงบันดาลใจที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น ไม่จำเจน่าเบื่ออีกต่อไป เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตอย่างมีพลังนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว